ได้ปลาหยังพ่อใหญ่
เห็นปลาดุกใหญ่วะตัวเดียวพอเลยวะ
หล่อนเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ลาบกับลวกผักกระเดาก็อีกคักเนาะนี่แม่เอ้ยเฮียตัวแถมอ่ะ
กระดาพ่อใหญ่ โอ้ ย ตัวปลาดุกจ้ะ
มันสุกมันได้ปลาดุกใหญ่อีกเดี๋ยวจะไปล้างน้ำบ่เปียกมันออกนะครับบัด
ตัวปลาดุกอู้ตัวบักใหญ่เลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
สำคัญอยู่ดิใส่ข่าเนี่ยสิหอมนี่คือหัวหอมแดง
โอ้จนน้ำลายไหลแล้ว
เดี๋ยวเลยครับพี่น้องบัดนี้โอ้
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้ะ
สวัสดีครับมื้อนี้เราก็เสียดนะอยู่นะกินนะครับบัดนี้
ได้หยังกินพ่อใหญ่มื้อนี้
มาสิลาบปลาดุกแล้วครับปลาดุกถึกดังนี่แหละครับนี่
ปลาดุกถืกด่างเนาะพ่อใหญ่
กำลังเผาเขียขึ้นอยู่นี่ครับเออสุกแล้วล่ะจะขึ้นเราก็เผาให้มันสุกตอนนี้เราจะไปล้างน้ำมันเปียกมันออกนะครับบัดนี้พอมันสุกแล้วเราต้องไปฟักใส่ปลาดุกกับข่า
กับข่าฟักใส่กันเด้อพ่อใหญ่
ฟักใส่กันเราสิฟักปลาสดแล้วก็ลวก
นี่จ้ะตัวปลาดุกฟูตัวบักใหญ่เลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่ละตัวปลาดุกก็ใหญ่ส่ำนี้ละปลาดุกธรรมชาติเฮาบ่แม่นปลาดุกเลี้ยง
อันนี้ฟักบักเขือใส่แล้วติพ่อใหญ่
เขียฝักใส่แล้วเด้ครับบาดนี้
ใส่แล้วจ้ะบัดนี้สิเอาข่าอ่อนใส่เนาะพ่อใหญ่
นี่ล่ะแนวมันจังคักพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
ข่าแดงส่ำแหน่บาดนี้
นี่เด้อพ่อใหญ่แซ่บยามเรากินยำถูกข่าหอม
นี่ล่ะ
โอ
ลาบปลาดุก
้ปลาตัวเดียวได้บักหลายต้นพ่อใหญ่
ก็ได้ซ้ำปลาตัวเดียวนี่ล่ะ
เพิ่มนั่นเพิ่มนี่ก็ไปได้บักหลายเลย
เพราะว่าข่านี่สำคัญอยู่ดิใส่ข่านี่สิหอมเราจะได้ยำข่าน้ำจังน้อยมันต่อ
บ่ใส่อีกติพ่อใหญ่
ใส่ไปหัวหนึ่งแล้ว
ติ
พอแล้วเพราะว่าใส่ไก่มันสมเนื้อสมหนังนี่ล่ะใส่หลายๆก็มันก็บ่แซ่บดิ
เป็นลาบข่าติ <laughs>
เออต้องให้ให้พอดีให้พอดำพอดีนี่ล่ะไปนี่ปลาดุกนี่ก้อยก็ได้ดิทั้งแซ่บคักดิ
เออ
เมื่อกี้ไปสาสางพ่อแม่ว่าสาสางเพิ่นนี่ก้อยใส่มดแดงตัวแซ่บแซ่บปลาดุกนี่มันอีหยังนี่ปลาดุกตัวนี้มันมันธรรมชาติเลยวะอยู่บ่อก็ตั้งหากเด้อพี่น้องเอ้ย
เดือดแล้วพ่อใหญ่บัด
หม้อเดือดแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้บัดนี้เขาสิลงปึ๊บเนี่ยให้มันถ่วมน้ำปลาพี่น้องเอ้ยโอ้ยเสียไปจักหน่อย
ลวกจักสองสามน้ำเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ก็ลวกจนสุกพุ่นละคือลวกลวกตะเกินได้อพี่น้องลวกลวกให้สุกบ้าคือสิคักแต่เนาะบ่า นี่เอาสิเอาลงปีกันที่ครับบาดน้ำ น้ำต้องขึ้นขึ้นหม้อคือเก่า
อันนี้ก็เป็นน้ำซุปก็แซ่บใส่กันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่ น้ำเราต้องเอาขึ้นเพราะว่าปลาท่านได้สุก
เอา เอาแนวมากรองบ่พ่อใหญ่
พอละให้มันลงไปตอนน้ำในจังน้อยนั่นล่ะ เสียบตัว รออีกเด้อพี่น้องเด้อเอาอีกดิบัด
ลวกจักสองน้ำเนาะพ่อใหญ่เนาะ โอ้ บัดนี้ได้ปรุงแล้วเด้อพี่น้องบัด
บัดนี้ปรุงมาเด้อครับบัดนี้ เพีย ใส่ขันแรกเราก็ใส่บักพริกก้อนนี่ล่ะ เผ็ดสองส่วนพอคันผู้ใดมักเผ็ดก็ กินบักพริกน้อยกลับเอา เพียผู้กินเผ็ดบ่ได้ต้องเพียผู้กินเผ็ดบ่ได้นำครับ นี่ มาแน่ๆกะ ลาบอย่าลืมข้าวคั่ว นัวเด้อพี่น้อง เฮ็ดลาบต้องมีข้าวคั่ว ข้าวคั่วอย่าไปแพงแพงข้าวคั่ว เฮ็ดกับข้าวมันบ่แซ่บ เพื่อนกับดำนาล่ะครับผู้ใดแพงกล้าเขาก็บ่งาม ดำนาให้กล้าที่กล้าหลาย เอา สมหัวสมควรแล้วครับพี่น้องบัดนี้ จักหน่อยเขียนขึ้นตัวบัดนี้ เป็นแน่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ <coughs> มาครับพี่น้องบัดนี้ มันเกียร์เด้อครับนี่เกือบแม่นแต่ว่าบ่แม่น พอดีแซ่บนัว ธรรมดาก็ ใส่เกียร์น้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่อ่ะ เฮ็ดได้กินก็ต้องมีเกียร์แหละครับ ตัวน่ะหมกหัวลีก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่ะใส่น้ำปลาจักหน่อยครับพี่น้องบัดนี้ มา
อะ น้ำปลาแดกใส่ไปพ่อใหญ่
ปลาแดกใส่ตอนลวกแล้วเด้ บัดนี้เราต้องใส่บักนาวนะครับบัดนี้
พ่อแม่พี่น้องเข้าสารงานต่อต่อยอดงานเดิมเพิ่มเติมการพัฒนาในทุกมิติทั้งยี่สิบสี่หมู่บ้านพร้อมทีมงานคุณภาพนายมณี ธีระวัชรกรเป็นรองนายกนายบุญเหลือพลเสนเป็นรองนายกนายนภารัตนพลแสน
นี่ครับ ลาบต้องมีบักสมนี่มันจังแม่น ใส่เข้าไป หน่วยหนึ่งใส่เบิดเลย ต้องให้สมในจังน้อยจังแซ่บบัดนี้เราก็ใส่ผักแล้วครับบัดนี้ นี่คือผักหอมเปรย์เด้อครับใส่ก่อนแล้ว โอ้ยลืมเดี๋ยวจะมือบ่ได้ใส่ต้มเนาะนี่
โอ้ใส่หลายแท้พ่อใหญ่หอมเปรย์
ก็บ่หลายดอกใส่ซ้ำกันนี่ละ นี่คือหอมแบง นี่คือหัวหอมแดง นี่ เบิดพอดี
ป๊าด บ่ลาบแต่ผักติพ่อใหญ่บัดนี้
บ่ ถ้าเบิ่งโลด มันพอดีกันนี่นั่น
โอ้อืดน้ำลายลัดเหรอ
ผู้ใดว่ามันสิหลายแต่ผักเลยนี่มันมันพอดีกันนี่
อา อืดน้ำลายลัดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามัน สมเนื้อสมหนังตัวนี้เอาใส่บาดนี่มันสิจังคักบาด
โอ้พ่อใหญ่ลืมเอาช้อนโอ้นั่นช้อนมา
นี่จังแม่นลาบพี่น้องเอ้ย แขนหลายก็บ่แซ่บเด้อครับพี่น้อง น้ำหลายก็บ่แซ่บเป็นป่นไปอีก
พอดีพอดีเนาะพ่อใหญ่
อันนี้ต้องพอดีถึงเอิ้นลาบ อันนี้ลาบบ่เป็นก้อยเด้อพี่น้องลาบลาบลาบสุก
ลาบปลาดุกจ้ะ
นั่นเห็นบ่พอดีมับ
เออซิมแหมพ่อใหญ่ซิม
เนี่ยกับหนัง ซีมึงจักบาทกันเด้อบัดนี้ ทิมหน่อยหลายก็บ่จักแซ่บจักนัวดอก
เป็นไดพ่อใหญ่
อืม
แซ่บแล้วจ้ะ เดี๋ยวบัดนี้สิลวกสิลวกผักกะเดาเนาะพ่อใหญ่นี่ผักกะเดาจ้ะยอดผักกะเดาบ่แม่นดอกจ้ะ
ก็มาแซ่บ อืม
ก็มี
ท่านมีดอกดิ
ผัก ผักกับก็มีอิหยัง ไอ้บักถั่วพูจ้ะ ถั่วพูผักกะเดา มีหัวหอมจ้ะ เป็นไดพ่อใหญ่แนวกินมื้อนี้
อ๋อแล้วเด้ครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ พี่น้องทุกคนเด้อครับ
อันนี้ลาบปลาจ้ะอันนี้ต้ม
ลาบปลาดุกนี่
อันนี้ส้มผักพ่อใหญ่เอ
ครับสม้ผักอย่ามันจังคักจังเนี่ยสมผักกับสมผักอยู่สวนเจ้าของขันเราเอง
ยส้มผัก งั้นนะพ่อใหญ่กินมันกันนะ สิทันกินข้าวแล้วไปพ่อใหญ่เฮา
เดี๋ยวบ่แล้วก็สร้าง
ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้วฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็บอกพริกดิบ นวดปะคู่เฮาอยู่เด้อครับมื้อนี้ลาบปลาดุกเด้อครับผักกระเดาของ ปะคู่เพิ่นเว้าหาอยู่ตะไดแล้วครับเปีย ผักกระเดาเฮาลวกแล้ว ครับผมเปีย นี่ล่ะเขาเจ้าว่าคันกินคำน้อยมันก็ขมทำเก่า มันก็แม่นของผมเว้าอีหลีนั่นล่ะ เนี่ย คันกินคำใหญ่ก็ขมซ้ำเก่านั่นล่ะ แล้วผักกระเดาต้องขมเด้อครับ ผักกระเดาต้นบ่ขมก็มีเด้อ ผมเคยไปพ้อแล้วแต่ว่ามันบ่แซ่บ คุยกับลาบปลาบากกันเด้อครับ ผักกระเดาเฮานี่ คุยใส่เลยครับผักกระเดา แต่ว่าหน้านี้ท่านมีดอกเด้อครับเด้อ
อืม อืม
ลาบปลาดุกพี่น้องเอ้ย นี่ว่าแม่นบักทั่วตำเด้อพี่น้อง
อืมสมผัก
เขาจะเอิ้นว่าบักทั่ว ทั่วผู้ อย่าได้หยาดเป็นไอ้น้อเพื่อนเอ้ย มีโอกาสมาหาเฮาก็ได้มาเด้อเพื่อนเด้อ ช่วงนี้ก็ ถือว่า มาได้ก็มาเพราะว่าอยู่นี่มากับ บ่ได้ลงบ้านลงซองดอกเพื่อนเพราะว่าก็อยู่ ทางไร่ทางสวนเฮานี่ล่ะ โอ้ลาบปลาดุกกับบักเขือขื่นมันคือบาทหรือบาท ขอบบุญขอบคุณ ทุกผู้ทุกคนเด้อครับหรือว่าญาติหรือว่าหมู่เป็นคนผู้ใจเฮาหมู่นี่แหละครับหมู่พ่อน้อยครับผม มีหยังกะจุนเจียกันเฮาก็ได้นี่ล่ะ เอา หน้าปลาแล้วเนี่ย เฮาวิทย์จากโรคโควิดโควิดหรือว่าพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนี่ยมาได้ครับบัดนี้ เพราะว่า เขาก็ เขาเจ้าก็เจียวหลายอยู่เด้อครับบัดนี้ เริ่มเจียวแล้ว
ตอนสดด้วยนะ
โอ้ยครับ นี่ทางอีสานบ้านเฮาก็ บัดเขาพอเจียวแล้วฝนมันมาเลยมันจักแนวไหนนี่นี่
ไปห้ามเขาดอก
ขนาดออกพรรษาแล้วนี่เขาเจ้าเอาบุญกฐินตึงๆนี่ฝนมาเลยครับบัดนี้นี่ละ มันมันสิยากอ่ะ ช่วงนี้เขาเจ้าเกี่ยวเขาเด้ครับบัดนี้เกี่ยวเขาอัน บ้านเฮาเออเจ้าเอิ้นเอิ้นเอิ้นเขาเขากลางหรือเขาเจ้าดอนี่ละ
ข้าวกลาง
พอเกี่ยว
ข้าวสิบห้า
แต่ว่าข้าวเหนียวเฮานี่ ท่านพอเกี่ยวเด้อ เพราะว่าฟ้าฝนนี่ครับ แต่ว่าเบิดบ่ทันเบิดคักเด้ช่วงนี้ก็ได้
แซ่บไว้
สำหรับปีใดดีว่า
อืม
เอาเห็นแล้วกินกะ ขันมีตลาดหลาย
กินดี
เขาเจ้าก็ว่ากินแต่เขากับลาบแท้มันคือบ่มีต้มมันว่าเด้ มันก็แม่นคือผมว่านั่นล่ะคันเฮาไปสั่งลาบเอาต้มมานำเด้อว่าเด้ คือกันละ สมผักก็เฮ็ดเอาเองนี่คั้นเอาเองนี่นี่ก็ได้ อันนี้ยัง ว่าสิตัดหญ้าแล้วกล้าไหมกัน มาเทียบพี่แม่น้องมา อันเฮามีหยังเฮาก็สิ สมบักสมหยังฝากต้อนมันไปกับบ้านกับซองไปหาพี่หาน้องไป เป็นตะไคร้เป็นข่าไปหยังกะ อยู่หัวอยู่สวนเฮานี่ล่ะเนี่ยครับ แล้วมื้อนี้ล้วนแต่ เฮ็ดกับข้าวทุกมื้อใช้ทุกมื้อเด้อครับพวก พวกผักหอมนี่ อืมมึงเนี่ยพี่น้องตัวผู้
เฮ็ดแนวอื่นกินได้บ่น้อ
ก็พวก เฮ็ดได้เฮ็ดยำก็ได้ เฮ็ดยำใส่กุ้ง แล้วก็บักถั่วตัดลง ใส่กุ้งสดนี่ หมดอย่างเท่านั้นตัวผู้นี่ มึงเนี้ยพี่น้อง มันพริกมั้ย <laughs> มันพริกอยู่บ้านสวนมันน้อยใหญ่ก็ดอกก็เด้อ หน่วยใหญ่กินคำใหญ่ไปเลย กินคำเดียวไปเลย
อืมต้มนะแซ่บคักต้ม
อืม เอากระเดากำใหญ่นึงก็สิหมดมา ใจพี่น้องสังเกตเบิ่งเอาเด้อครับเด้อผักกระเดานี่ คันเฮากินยอดนี่หน้านี้นี่ คันยอดใดมันสิออก ต้นไหนมันสิออกยอดขาวๆเด้อครับเด้อยอดขาวๆนี่นั่นล่ะ ขาวๆอวบๆนี่แม่นเลย แต่คันออกหมูสีแดงนี่ ก็ได้คือกันแต่ว่าสิขมหลายกว่าหมูนี่หลายที่สุด เนี่ย จิ้มเข้าไปเลยครับเนี่ย มันก็เจ้ากินกับเจ้ากับปีนี่น้ำลายนี่แตกพากกุนแล้วเนาะ พอผู้สร้างโคราชเพิ่นมักคักขอบคุณผักกระเดานี่ยะ ดึกของเป็นส้วมเลยนะครับ คำน้อยก็ขมน้ำเก่า คำใหญ่ก็ขมน้ำเก่านั่นล่ะ คือรสชาติซ้ำ รสชาติซ้ำเก่านั่นเถอะ โอ้ ต้มยำก็มาคักมาเนี่ยเนาะต้มน้ำซุปมัน
แซ่บเนาะพ่อใหญ่
นี่แหละครับปลาธรรมชาติปลาเฮา
มีแต่แนวแซ่บๆ
หัวอาหารเม็ดเดียวก็บ่ได้กินกินของธรรมชาติ เฮาไม่ด้วยกินนี่ก็แซ่บพิษ จะบอกว่า แล้วมันก็บ่ค่อยได้ปานใดนี่แหละครับก็ได้ก็บ่ได้หลายนะเป็นได้หรอกเพราะว่ามันมันก็บ่หลายคือจังเลี้ยงไว้ในบ่อเนาะ ก็ว่าคนได้ก็ได้อยู่ นี่แหละช่วงนี้กำลังสิ ได้แล้วครับ อันนี้คือปลาคอกับปลาคอน้อย เต้นขึ้นน้ำถนนก็ทั่วกันบาดนี้ หลังเทียโดนๆไปจังไปพ้อมดแดงจ่อเพิ่นอยู่ว่าซั่น กินน้ำยิ้มเด้อครับบาดนี้ เนี่ยแนวกินก็ตามอีสานพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ยแซ่บคักอันนี้พ่อใหญ่ต้มแซ่บซุอย่างจ้ะ ส้มผักก็คัก กับลาบปลาถูกกันพอดีเลย
แนวกินก็ต้องเฮ็ดให้แซ่บซุแนวนั่นล่ะครับพี่น้องเพราะว่าการหาอยู่หากินแบบธรรมดาบ้านเฮา ก็ได้ปูได้ปลามาจังซี่ล่ะเฮาก็ต้องมาว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดกินผู้ลางคนก็ป่นผู้ลางคนก็ลาบผู้ลางคนก็ต้มผู้ลางคนก็แกงนี่แหละครับ กินเป็นมื้อๆไป เพราะว่ามื้อนี้ก็เฮาสิไปหาจังไดต้องได้อีกก็ จังว่ากันอีกทีนึงล่ะครับมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ว่าผู้เจ้าก็ไลค์ก็แชร์ให้ก็ ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญครับการหน้าที่การงานและว่าธุรกิจทุกผู้ทุกคนก็ให้เจริญรุ่งเรืองทุกผู้ทุกคนเด้อครับยามไปยามมา ก็ให้ตลอดปลอดภัยฮอดพี่ฮอดน้อง ฮอดลูกฮอดเต้าฮอดลูกฮอดหลานเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ